แล้วก็เอาไว้ข้างก้อนหินตรงนี้หนึ่งชิ้น ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้หนึ่งชิ้นนะ
อืม
ทีนี้เห็นว่ามันเด้งใช่ไหม
ค่ะ
ใช้แบนๆเนี่ย
หนีบลงไป
มากด
ขึ้นอยู่ปะ
กดไปแบนๆอ่าโอเค
แค่สองข้างถูกไหม
ใช่ ข้อใหญ่ได้เลยข้างหลังก้อนหินได้แต่ด้านบนจะเป็นชื้น
อ่า โอเค
คือประคองให้ก้อนหินเรามันแน่นขึ้น
ค่ะ
ได้แล้วหยิบก็หยิบตักให้หมดเลย
ความเขียวที่เป็นตัว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคอ่ะคำสุดท้ายมาพี่เกียร์ให้นะคะ
ใช่ไหม
พอละ
ข้างๆข้าง
ข้างๆอีกนะ
ข้างไหน
ข้าง
ๆข้างเดียว
ข้างหลังไม่ได้หรอ
ข้างหลังอีกตัวหนึ่งอีกชนิดหนึ่ง สมมติถ้ายังไม่มีกล้องเราก็ใช้มือก็ได้นะ
อ๋อโอเค
โอเค รอประโยคนี้ อันนี้คัดทิ้ง
เป็นกำลังใจ
ในในช่วงแบบใช้ที่คีบก็คือโอเคอันนี้เอาคุณนี้เอา
ไม่จะทำแบบนี้หรอ
นี่จะเป็นประมาณนี้ออกมาประมาณนี้
อุ้ยตายอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มก้อนหินนะคะ
ไม่เป็นไรยังยังยังไม่ตาย ยังอยู่ยังอยู่อันนั้นคือรากมันอันนั้น
ขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
คือรากมัน
โอเค
เวลาเรากดให้เราใช้ด้าม
อ๋อเออลืม
ถ้าเราใช้แรงๆมันจะ
ไอ้มิดมิดนี่คืออะไรอะ
กดอะไร
กวด กวดอะไร
กดดินเผา
สวัสดีค่ะ ความจำเสื่อมแล้ว
เอาอะไร
ควรเอาอันไหนอ่ะ
ไอ้เราเอาสีแบบอย่างนี้ดิ
ถ้าเป็นก้อนใหญ่ ถ้าเป็นก้อนใหญ่ได้หนึ่งก้อนถ้าเป็นก้อนเล็กได้สองก้อนนะ
มันจะได้เห็นเวลาอยู่ในย่าม
อันไหน
ตัวอย่าง
ไหนแต่ว่าของพี่เขาเอาสีนี้
อันนี้เหรอ
แต่ของเราอะเอาสีนี้ดีไหมจะได้เห็นใน
ได้
หนูว่า
ใช้
ย่าม
มันแปลก
แบนๆกดใช้แบนๆกดนะคะค่อยๆเขี่ย
เราได้สองก้อน
อันนี้เป็นก้อนใหญ่ใช่ไหม
เอาอีกหนึ่งก้อน
โอเคพอแล้ว
โอเคเอาได้อีกตัง
สี
พอแล้ว
อันนี้อ่ะ
ต่อไปมอสหางกระรอก
นี่เอาไหม
ๆมองหาง
ก็ได้
ก็คืออันนี้
กระรอก อันนี้
เราจะมาแปะข้างบน
พอแล้วนะ
แล้วแต่ไม้
ทำให้ดูตัวอย่าง
อันนี้สองอันนี้
นี่เก็บ
คี
สองอันนี้
ได้เลยค่ะ อยากให้เป็นวางแบบไหนคะเดี๋ยวดีไซน์พี่เห็นพี่จะวางให้
ทำแบบนี้ นี่ยอดมันใช่ไหมเราก็ขีดข้างๆ
อืม
เอาตรงนี้วางตรงไหน
ทางยอด
ไม่ไม่หมายถึงว่าวางวางที่มือพี่
ให้ยอดมันตั้งขึ้น
วางที่มือให้ให้พี่เขา
แล้วเราก็มาแปะข้างบนวางตรงนี้
ตรงนี้อย่างนี้
อืม
โอเค
วางก็แปะนะ
แปะไปเลย
ก็ใช้ด้าม ค่อย
อืม
วางให้เต็ม
โอเค
หนีจัว
ที่มอหางกระรอกมันอยู่ข้างบนเพราะว่ามันชอบกินน้ำจากขอบกระจกโดยส่วนใหญ่น้ำอยู่ข้างบน
เนี่ย อ่ารดน้ำ
โอเค เลิศมาก
เอ่อตรงนู้นค่ะใช่ค่ะ บีบนะคะอย่างนี้นะพี่จะสอนอย่างนี้นะถ้าเราบีบอะน้ำมันก็จะพุ่งออกใช่ไหมคะแต่ว่าเราอะสามารถจะหมุนเขาได้สมมติว่าบีบอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยไปทั่วๆค่ะให้ตัวดินพีทมอสมันมีความชุ่มฉ่ำ ลองดู
เอาแล้ว
หมุนหมุนโหลได้นะคะให้มุมองศา
งานช้าง
อ่า
ด้วยกันทั้งหมดเอียง
อ่า
เอียงได้
ยังไงอ่ะ
นั่นแหละบีบเลยลูก
บีบเลย
โอเค
หมุนทั่วเลย
เอาหมดได้ไหม เอาไว้ข้างบนตรงนี้
อุ๊ ไม่นะ
ไปถึงไหม
ใช่แบบมือจิกเท้าคือหงิกแล้วค่ะตอนเนี้ย
นี่เก่งทุกส่วน
ใช่
จับต้นไม้อย่างเดียวเก่งทุกส่วน
จริง
โอเค
จิกขา
เห็นไหมล่ะต้นไม้
I need help เอส โอ เอส
ไม่แล้ว
ต้นไม้ไม่ได้ทำให้ใจเย็นแต่ละ
แล้ว ประเด็นคือ
ไม่ทำอยู่อย่างเงี้ย
ประเด็นคือทุกคนจับผิด
แบบนี้พอเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวพี่ช่วย
ไม่ใช่เท้าจิกอยู่อะตอนเนี้ย
อ่ะ
หงิกเลยอะ ไม่ค่อยมีสติ
นี่ชมเพื่อนใช่ไหม
เออ
อ๋อ
พอๆกัน
โอเค
อยู่รอปกติกัน
รดต้นไม้ค่ะ อ่าขออนุญาตนะคะ
อุ้ยก็
นี่ค่ะต้นไม้ทั้งหมดสามชนิดนะคะ
ใช้ด้ามใช้ด้าม ใช้ด้ามยัดลงไปเลย
ชนิดแรกนะคะ
ถ้าด้ามไม่ได้ก็มือ
ซื้อ เรียกว่ามอสขาวค่ะตัวนี้
นั่นแหละ คุณนี่เอา
ก็จะแบ่งเป็นชิ้นนี้ อ่า
ตัดฟุตนี้ออก
แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะอันนี้
อืม
เออ
อ่าอันนี้ที่คีบหนูหนูจับไว้ข้าง
เหลืองๆนี่นะ
อุ้ยน่ารักมากเลยไหนเรื่อง
ที่หนูถนัด
ยัดลงไป
เหลืองเขา
ที่คีบของพี่อันนี้
นี่
อ๋อข้างในเหรอ
ปึ๊บ
ใช่
มันคือราก
เวลาวางนะพี่จะคีบตัวนี้เป็นช่อ ชึบแล้วก็วางไว้ข้างในอย่างนี้วางข้างๆก้อนหิน
ได้อยู่ อุ้ยน้องน่ารักมากเลย
อ่าล้มล้มล้ม
มอสไม้อยู่ไหนอะ
วางไม้อยู่ในกล่องค่ะ อย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็ใช้ตัวแบนๆนะคะ ถ้ามันกิ้งเมื่อกี้ไม่เป็นไรเราก็คีบใหม่เหมือนเราคีบหมูกระทะ <laughs> เออเออเออเหมือนเราคีบหมูกระทะจะได้พี่คีบง่ายๆ
อร่อยอยู่
ซื้ออ่ะอันนี้นะคะหนูวางตรงนี้นะ
แล้วจะแบ่งยังไง
แบ่ง
ก็ฉีก
ฉีกเลย
ฉีกฉีกใช่ค่ะ
ฮะ
ทั้งหมดต่อ
รอมอสมา เก่งไปหมดทุกส่วน
เออ
เออช่วยไหม
จะยัง
ใช่ใช้เป็นแบนๆกดค่ะ
ไม่ต้อง
เออช่วยไหม
กดลงไปเลยแปะแปะนั่นแหละแปะ
มันเหมือนกับว่ามัน
แปะ
มอนไม้นะครับเราจะแปะ
ติดหินอยู่นิดนึงเอาเถิบมาอีกนิดนึง
ตรงช่วงนี้ครับหน้าหินนิดนึงซ้ายขวาตรงกลาง
ข้างล่างเหรอคะ ซ้ายขวาตรงกลาง
ใช่
โอเค
เวลาวางก็วางแตะแล้วก็ใช้ด้าม
เบาเบา เดี๋ยวนะ
ยัดเข้าไป
อ่า
เหมือนกันนั่นแหละ
ใช้มือ
ของจริง
เอาอีกนะคะ
ใส่ไป ใช้ด้ามดันเข้าไปข้างหลัง
เอาตรงนี้โอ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 ้โทษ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 เอาใหม่
นี่
เอาทีละนิดก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่
นั่นแหละแต่แม่นๆ
อืม
เดี๋ยวทำที่หินมันจะล้มลงมา
อืม
มอสไม้จะขึ้นตามลำต้นไม้อะครับเวลาไปเที่ยวน้ำตกก็จะขึ้นตามลำต้นจะมีเปลือกไม้อยู่ด้านหลังแบบนี้
ตรงนี้ ทิ่มไปก่อน ใช่ใช้แบนๆกดค่ะ
อ่า
ข้างบนเป็นเหมือนกำมะหยี่
อ๋อ
โอเค ต่อไปมอส
จิกเท้าจริง
ละเอียดนะเออมอสหางกระรอกนะคะตัวนี้ชื่อว่าหางกระรอกว่าเวลาน้องอ่ะมันคล้ายๆกับ
มันเกรง
ข้างหลังลอยข้างหน้าแน่นเลยอะ
หางกระรอกจริงๆเลย จะเอาไว้ด้านหลังนะคะตรงนี้นะ
รองเท้าย่นเลย
อืม
อ่ะเวลาวางนะคะพี่ทำให้ดู
ใช้ด้ามใช้ด้าม
นี่ก็จะแบ่งเป็นช่อเล็กๆนี้
ระวังหน้าด้วยปึ๊ดตะวัน
เอาเอาใส่มือหนูก่อนก็ได้ถ้าหนูไม่มั่นใจนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็คีบสีเขียวขึ้นมาอย่างนี้ชึบ แล้วก็แปะไว้ด้านในเอาทำจากด้านในมาด้านนอกนะ คีบลงไปเบาๆ แล้วก็ค่อยๆคลายนิ้วออก แล้วก็ดึงนิ้วออกมา อ่า ต่อไปใช้ด้านนี้นี้ด้านมันแบบนี้นะ
ไม่มีคำว่าถนัดเลย
เรา skill กินหมูกระทะเราน้อยหรือเปล่า
เราใช้มือดิเราใช้มือดิ ถนัด
คีบหมูกระทะนะ
นี่หมูกระทะ
คีบแล้วก็คลายออก
ขี้หมูค่อนข้างน้อยเพราะคนอื่นทำให้
อุ๊ย
เพื่อน
<laughs> ก็นึกว่าไงค่ะ
ตาตาลอยไปแล้วหนึ่งรอบ
ไปเอาวางให้ไหมอ่ะ
เอาเอาใส่มือ
แข่งอะไรก็ได้แต่แข่งคนที่ทำย่างหมูกระทะให้กินไม่ได้
คนที่แกะกุ้งให้ไม่ได้
ยังไม่มี
เออ เอ้ย
<laughs> มีอีกไหมคะ
คนที่จะรู้รสชาติก๋วยเตี๋ยวของ
พอแล้วครับ
พอแล้วเนาะโอเค
เธอ
อันนี้คือมอละเอียดอันนี้จะปูพื้นที่ข้างหน้ากันตัวนี้วางยากสุด
คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราจะห้ามทับกันฉีกได้นะเห็นไหมมันยุ่ยง่ายถ้าเราใช้ไอ้แหลมๆ
อืม
ยัดยัดยัดลากไปด้านหลัง
กดปุ๊บมันจะเละเลย
อ๋อ
คีบมือคีบล่างลงไป
ใช้ด้ามอย่างเดียวนะครับ
ใช้ด้ามอย่างเดียว
คีบอีกคีบอีก
ใช่ เวลาวางให้ต่อๆกันนะอย่าให้ทับกัน
เอาลากไว้ข้างหลัง
เอาหลังก้อนหิน
โอเคค่ะต่อต่อกัน
ซ้อนซ้อนขึ้นมา
เอาไว้หลังคน
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ
เทคนิคที่จะทำให้ง่ายก็คือทำอย่างนี้
อ่าใช้แบนๆกด
แล้วมองจากข้างบน
รอดไหมเนี่ย
กดกดตรงรากให้ลงไปตรง
ฉลาด
เนี่ยเราใช้ด้าม
ดินอ่ะ ไอ้ตรงสีน้ำตาลอ่ะ
เริ่มมีแล้วนี่
ฮะ
เอาตรงสีน้ำตาล
มือสั่นอะ
ให้ลง
ใช
ไหน
ไปตรง
่
ไม่เข้าใจ
ไอ้
เราต้องเติมอะไรหรือเปล่ามันถึงจะได้นิ่ง
เอาตรงเนี้ยให้มันแบบลงไปในดินนี้เพราะว่ามันเป็นรากใช่ไหม
นี่ก็สีบอล
มันก็กด
ไม่ได้
ถ้าพูดถึงถ้า
ลงไป
แต่ก่อนนะ
พูดถึงน้ำเก๊กฮวยอะเหรอ
เป็นคนเย็บพงเย็บผ้านะมือไม่สั่น
โอ้โห
ตอนนี้คือ
นี่นี่นี่ สั่นจริง
เจ้าเข้าเลย
เอาทำ
ฉีกออกสักหน่อยหนึ่งออกมาก่อนออกมาก่อน
เอามาเอามาไว้มือพี่
แบ่งสักครึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
เอาพี่มันออกมาด้วย
เอาสีเขียวเอาสีเขียวขึ้น
ไม่เป็นไรเข้าไปใหม่ไม่เป็นไร
เอาสีเขียวขึ้น
ม้วนมันออกมาด้วย
ฉีกสักนิดนึง
เอาสีเขียวขึ้น
เอาวางให้ไหมแล้วมารินกดเอาไหม
เขียวขึ้นอ๋อ
อ่าเอาเอามอสอะเอามอสด้านอีกด้านหนึ่งขึ้นมานี้
ก็ใช้ด้าม
ปึ๊บ อ่ะเอาหนูคีบสีเขียว อืม อืม หันไปเด็ก
ว่า
ตรงนี้ อีกคีบอีกคีบอีก หนึ่งสองปึ๊บ
ไม่น่าได้ทำให้พี่คมพี่จุ๊บพี่เอกละ
อ่าพอพอพอใช้แบนๆกด
ของตัวเองยังสั่นขนาดนี้
ดันดันตรงนี้เข้ามา
กดตรงนั้นสีน้ำตาลอ่ะ เอาตรงสีน้ำตาล
ดันสีขาวเข้ามาเนี้ยนี้ชูบเลยเข้ามาในชูบอย่างเงี้ย เออ อ่าสวยแล้วเอาอีก วางให้เต็มเลยค่ะ
จะรอดไหมเนี่ย
ชีวิต
รอดไหมเนี่ย
ชีวิต
รอดรอด
รอดพี่พี่แต่งให้พี่แต่งให้
ชีวิต
ดูพี่เขาดิ
ตาย
ของพี่แทบจะไม่รอดยังรอดเลย
เอ๊ะยังไงนะ ดูย้อนแย้ง
เข้ามาข้างในเลิกเนี่ย หันหันหันสีเขียวหันแนวตั้งเอออาใช้แบนๆกดแบนๆกด
เออ โอ้ยลุ้น ลุ้นกันหมด
มันมันอันเอ่ออะไร
ใช้ด้าม
กดนี้ข้างบนกดอีกกดอีก
ระวังตวัดเข้าหน้าด้วยลูก
นั่นแหละนั่นกดอีกกดลงไป ใส่ดินใส่ดินสีดำ
ลงดินสิลูกกดลงไปในดินนะ
กดกดลงดินอ่านั่นแหละ
โอเค
ทำไมลุ้นกันจัง
อ่าด้วยนะคะ
ลุ้นสิ
ทำไมต้องลุ้นน่ะ
เอา
เพราะว่าหนูทำไม่เป็น
ทำได้ค่ะทุกคนหัดได้หัดได้นี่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 เอาอีกเอาอีก
ดีละคุณจะได้ใจเย็น
อืม
ฉีดน้ำ
ฉีดน้
ล้างให้สะอาด
ใช้ตัวแบนๆนะค่อยๆเขี่ย
กดลงไปในดิน
เขี่ยเขี่ยให้เขาเป็นช่อใกล้ๆกันนะเขี่ยมานี่เขี่ยนี้เขี่ยนี้เขี่ยอย่างนี้เขี่ยเข้ามาอย่างนี้
อย่างนี้อย่างนี้ เวลาวางที่ที่ไอ้ที่ที่ฉีดน้ำให้มันตั้งขึ้นได้อย่างเงี้ย
เขี่ยจากซ้ายไปขวาเออ
ำมันก็จะอ๋อ
เออ
ใช่อ่ามันก็ทำอย่างนี้
อีกอีก
ตั้งขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
อ่าใช่แล้วกดกดลงกดลงสีดำกดอีกปึ๊บ
อย่างนี้นี่เอง
นี่พี่อย่าให้ตกแต่งนะ
มือก็สั่นด้วย
เอางี้ เอามือเอามือจับโหล เออนั่นแหละ
ข้างนอกครับออกไปข้างนอกแล้ว
นั่นแหละกดอีกข้างหลังข้างหลังอย่าให้เด้งออก
ทำไมมันมันไม่มันทำไมไม่ได้อะ
นั่นแหละโอเค เอาอีกช่อ
หมุนก็หาตัวเองก็ได้
ไปเรื่อยๆอีกช่อหนึ่งตรงเนี้ย
ตอนนี้หนูเหมือนคนฉี่ราแล้ว
ย้ายมันมีรูโบ
เออแล้วก็หมุนอย่างนี้ก็ได้โอเค
เหมือนคนฉีดร่าง เลยเหรอต้องเข้าห้องน้ำด่วน
ตกโคตรสกปรกเลยอ่ะ เออ
ตบเลย คือหนูก็พยายามสุดๆแล้ว
ๆ
ทำยังไงอ่ะ
ไปกันไปเออ
เออ
จิ้มมาเลย
ยกก็ได้
ไปไปกันต่ออย่าไปท้อ
นั่นแหละเออ เป็นแบนกดเอาเป็นแบนกด
ระวังระวังปลายจะหลุดขอบแล้ว
ชุ่มยังอะคะ
เออเริ่มแล้วเริ่มคล่องแล้วค่ะเริ่มคล่องแล้วนั่นแหละ
โอเค ช่วย
น้องเริ่มคล่องแล้วอะ
ตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้อีก
หนูยัง
เราอะ
ช่อหนึ่ง
ไม่คล่องเลยอะ
มา
แต่พี่บอกพอแล้ว
ก็มันเลอะข้างบนไงช่วยฉีดให้
ว่าแล้วแต่เติมช่ำเลย
ช่วยฉีดให้มันเลอะ เพราะมันต้องเช็ดเดี๋ยวพี่เอาทิชชู่ให้
ว่าเมื่อกี้ไม่ได้
ได้ค่ะ
เอาทิชชู่ให้
พอพอ
ได้ค่ะ น่ารักมากเลยอะเหมือนไอ้นี่เลยอะ
พอ ใช้แบนๆเขี่ยเข้ามาอย่างนี้
ลิฟต์ลิฟต์ ลิฟต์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 
อวด อวดกล้องเลยว่าเป็นคนทำ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คืออะไรอ่ะ วิฟวี่วิฟวี่วิฟวี่
เฮ้ยหันมาดูสิผลงานหนูหนูหันมาดูสิ หันโหลมาดู
หันขวดสินะ
อันอันนี
ไอ้หนังไอ้หนังที่มันมีแมวดำอ่ะแมวอ๋อขอโทษค่ะ
้ สวยเปล่า
อ๋อไม่ใช่บ้านจิ๋ว
<laughs>
แม่แต่
สวยไหมคะ
โอยากิอ่ะ
พอใจไหมคะ มีอีกค่ะมีอีก
เช็ดมือ
จิบลี่
นี่เห็นไหมข้างสีดำๆเนี่ยหนูทำไม่หมดเลยนะ
อ่าฮะ
อ่าต่อไปเป็นมอสไม้นะคะตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
ข้างบนด้วยข้างบนเปียก
ปึ๊บวางสองชิ้นนะคะขออนุญาตเก็บมอสตัวนี้ก่อน เวลาวางนะคะนี่นะ
ขนาดแค่เช็ดมือยังสั่นเลย
หยิบสีเขียวขึ้นมาอย่างนี้เป็นชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะหิวข้าวหรือเปล่าอาจจะใช่ละ
นะคะแล้วก็วางตรงนี้
กินอะไรอ่ะ
แล้วก็คลายๆมือออก
อยากกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
น่ากินอะไร
ต่อไปใช้แบนๆกดนะคะ
ให้เลือก
ก็เลือกมาดูสิ
แยกกลับบ้านไปเลย
อันนี้หนึ่งตัว
แล้วก็วางตรงนี้นะคะ
มาละแล้วเวลากล่องสุ่ม
จุ่มจุ่ม
ว่าจะได้อะไรนะ
ต้องหันขวดนะสิคะหนูไม่ถนัดอ่ะ
เมื่อกี้เขาจับแบบนี้นะเมื่อกี้สองคนเมื่อกี้ครับ
เขาอย่างนี้เลยเหรอ จริงเหรอ
จริง
ของบิวตี้บล็อกเกอร์เลย
เดี๋ยวเพิ่งไปจุ่มมา
ครับ
โปรด
เอาแล้ว เขาบอกนี่นี่เหมือนผมนู่นนี่แกะมาเป็นแมวน้ำ
คือมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่รอดเลยแหละ
มีหลายอย่างมาก
ไม่รอดเซ่
ไม่รอดก็ต้อง
คละเลยอ่ะ
อ่าต่อไปมอสละเอียดนะ
รอดแล้วล่ะ
เราต้อง
คะ
ทำได้
ทำแบบอ่ะอ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เวลาวางนะคะ
จีบจีบ
คือตัวนี้มา
อะไรนะ
นี่เหมือนขี้หมูค่ะ
เฮ้ยไม่มีใครได้เหรอ
แล้วก็วางไว้
ตัวตรง
ตุ้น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 
โปกอ่ะ
แล้วก็คลาย
ที่ได้บ้านขนมปัง
ไปใช้แบนๆนะ
จริงเหรออันไหนอ่ะ
เฮ้ยได้บ้านขนมปัง
เอาออกมาก่อนวะ
นี่กดเบาๆนะคะ อย่ากดแรงกดแรงเนี่ยมันแตก
ไอ้เรารู้แล้วเราเอาก้อนเนี้ยแปะไปในนี้เลยดีกว่า
อ๋อก็อย่าวางซ้อนกันนะ
อันนี้ใช่ไหมคุณแม่ป่ะ
ต้องให้ต่อกันสิลูกอย่าอย่าซ้อน
อย่า
ขยับออกมาหน่อย
อ่านั่นแหละนั่นแหละเอาอีก
ตัวนี้น่ารักอย่างขอเถอะ
เริ่ม
เมื่อว่าเราเป็นคน
ทำไมอ่ะ
เมื่อบ้านเราเป็นคนใจร้อน
อย่าใจร้อนดิ
หมุนหมุนได้หมดเลย
อาจจะยังนะ
ต่อจิ๊กซอว์เลยใช้แบนๆกด
ไม่เราเราคุยกับตัวเล็กเราต้องเสียงเล็กด้วย นี่ เลือกหนึ่งตัวไปอยู่ข้าง
เราเขี่ยให้มัน
แน่นอนว่าบ้านเราเลี้ยงกระต่ายสามตัว
ดูสิ เขี่ยให้มันกี่ ชิ้น
เราเลยจะเลือกแมว
เอาแบนๆเขี่ย
ยังไงนะ
เพราะแมวหนูมี สี่ตัว
อย่างนี้หรือเปล่า
โอเคเอา
มากเลยอ่ะ
แบ่งเป็นชิ้นๆได้นะคะ หนูลองกะดูว่ามันเหลือสีดำเท่าไหร่หนูแบ่งเป็นชิ้นแล้วก็ค่อยๆวางต่อกันนะคะ
เดี๋ยวกระต่ายดีอ่ะ
เหมือนย่าที่บ้านมาก
มีเสียงกระซิบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ตาแดงด้วยกระต่าย
ที่บ้านตาฟ้า
ใช้ด้ามหรือใช้ด้ามใช้ด้าม
ขอขอลองเทียบก่อน
เอาชิ้นเล็กอีกชิ้นหนึง หนูนั่งขยับลงไปอีกหน่อยเพราะตรงนี้มันเหลือ
จะใส่โค
พื้นที่นิดนึงเพราะตรงนี้มันเกิน
กดได้เลยหรือกดได้เลย ไม่มีกล้องถ่ายแล้วใช้นิ้วได้เลย
มือนี่แหละ
ใช้มือได้เลย เออ
เสร็จแล้วยังไงคะ
เอากลับไปเลยวิธีการเลี้ยงดูคือดูที่หินข้างล่างหินเม็ดๆข้างล่าง ถ้ามันแห้งเมื่อไหร่ก็ฉีดน้ำถ้ามันไม่แห้งไม่ต้องฉีด
หมายถึง
ถ้ามันเปียกอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ให้มันตะมุตะมิ
ถ้าแห้งเมื่อไหร่มันที่น้องกำลังทำ
อีกปะ
ก็ค่อยใช้สเปรย์สักที่ ประมาณห้าหกเดือนมาดูครั้งหนึ่งว่าแห้งไหม
บ้านหนูไม่ได้เลี้ยงนกอ่ะ
แล้วก็ห้ามวางตากแดด
หนูมีกระต่าย
ในบ้าน
สี่ตัวตายแล้ว
ห้องแอร์ก็ได้
แล้วก็มีแมวอีกสี่ตัว
ปิดอย่างนี้เลยไม่ต้องเปิด
ใช่ มันเป็นการจำลองระบบนิเวศครับช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยมันจะเริ่มเป็นไอน้ำเป็นฝ้าแล้ว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวสิบโมงเช้าฝ้าพวกนี้หนาขึ้นก็จะกลายเป็นหยดน้ำแล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ติดแมว
คือเขาก็จะมีน้ำ
ใช่
น้อยอยู่
อุ้ยอุ้ยตกใจ หนูว่าพอแล้วนะ
ใช่แล้วพรุ่งนี้ก็ให้แมว
ได้
น้อย
มันเป็นลมสี
อือหือ
สีดำอยู่ ผมจะใส่รูรูให้คุณไงคะ
ก็เอาอันนี้ใส่ลงไปสิครับ
อืมข้างหลังอะ ผมขอใส่รูรูข้างบนให้คุณหน่อยนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่ลวงลวงลวง
เอาลง
แม่ลวง
วางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะปึ๊บ
แม่ลวงที่ไหนล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกือบหล่นละ
ผมจะใส่รูตรงนี้ให้คุณ
ไม่ ยอยอต้องไม่หนูขอเอาอันนี้ใส่
เรียบร้อยค่ะ
ดูหน่อย
อุ๊
เอ้ยยังไม่เรียบร้อยนะ
ได้
เดี๋ยวต้องปิดฝาแล้ว
ปิดฝา
ปิดฝาได้เลย
ก็ใส่แลบ
อ่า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 
แล้วก็ถ่ายรูปพี่ออมด้วย
อืมหืม
โอเคไหม
เออหนูว่าโอเคแล้วแหละมั้งนะ
ดูจิ
วงเลย
จุ่ม
โอเคเปล่า
โอ้ยน่ารักมากเลย
เลือกจุ่มก่อนแล้วลูกหนึ่งถุง
อุ้ย
อันไหนก็ได้
รดน้ำ
เอาแล้วตรงนี้แหละ
เออ
ตรงนี้แหละ
อันนี้ติดสติกเกอร์ที่โลโก้ค่ะ ลองลองหมุนหมุนก่อน
มีจับมีจับ ดูก่อนข้างในเอ้ยคืออะไรหรือเปล่า ไม่รู้แหละหนูเน้นว่าข้างในใหญ่ๆไว้ก่อน
อันนี้อันนี้
โอเคแกะเลยได้อะไร
อ่า
ได้อะไร
อื
อะไรเอ่ย
ม น่าจะได้เอิ่ม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เพนกวินเหรอคะ
ไม่ใช่
แกะเร็วแกะมาเร็ว
ตัวอะไรอ่ะ
แกะเลยค่ะ
อีกูอ๋อ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มังกรน้อยเหรอ
มังกรฟ้าเหรอคะ
เออใช่มังกรฟ้า
ยูนิคอร์น
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ฮะตัวอะไรเหรอ
มองไม่เห็น
ตัวอะไร
มันคือมังกร
แล้วก็แล้วก็มีตุ๊กตาเซรามิกไหนเอ่ย
อันนี้รด
อันนี้ให้เลือกอีกหนึ่งตัว
อันนี้รดน้ำยังคะ
ยัง
เออเอารดน้ำอีกค่ะรดน้ำก่อนรดน้ำให้ต้นไม้มีความชุ่มฉ่ำไปทั่วๆเลยนะคะ
ชื้อ
บีบแล้วก็แบบใส่ใส่ใส่ ชิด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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
เรียบร้อย
ความซุ่มซ่ามของหนูนั่นแหละ
คุณพี่จะถ่ายรูปของผมไหมครับไม่ต้องติดผมนะ
อ๋อ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
จะโดน
แบบนี้พอหรือยังคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยนะ
งั้น เอาหันมา
ค่ะ
ถือว่าได้นี่เลย
หยิบเลยได้ไหม อันนี้หยิบได้เลยไหม
หยิบได้เลยค่ะหนึ่งตัวนะคะ
อะไรดี
โดนมือแล้ว
อ่ะน้อง
มารูป
แพนด้าเหรอ
สอง
ชู
อะไรอะไรอะไรที่มันจะเข้าเหรอ
อะไรที่เข้ากับมังกร
มันจะเข้าเหรอ
เป็นมังกรที่กำลังจะ
ตัวอะไรดีอ่ะ
อย่าคว่ำหน้าลงนะคะเวลาติดกับ
แพนด้าเหรอ
กระรอกไหม เอ้ยหรือว่านก
แต่ก็สวยเลย
<laughs> เดี๋ยว
นกสีสวยไหม
เดี๋ยวน้องน้องจะโดนทับ
อันเนี้ย
ใช่สวยไหม เข้าไหมน่ะ ไม่ไม่เข้าอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เช็ดหน้าโหลให้นะ
ช้างก็ไม่เข้า
อะไรส่วนเกิดได้ออกกระต่าย
ไหนอะช้าง
หนูเอาเอามังกรอ่ะไปเทียบกันกับตัวเซรามิกหนูจะได้รู้ว่าเอาอันเนี้ยไปเทียบกันกับเซรามิก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ แม่มาค่ะ
ดราม่าอีกคน
เลิศเลยเหรอ
อันเนี้ยเหรอ
เออเอาอันเทียบกันอืม
อุ้ยนี่ก็น่ารักนะ
อันนี้เข้าอยู่นะ
สีแบบจี๊ดจ๊าด
หรือแพนด้า
ไอ้ว่านี้น่ารักอะ
เข้ากันไหนอะ
ใช่อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักว้าย
เออหยอ หยอ
นี่ไงแล้วก็มีนกสองตัวอย่างนี้ไหม จ๊ะ
มันเลือกได้ตัวเดียว
อ้าวโอเคตัวเดียวเหรอ เออน่ารักอะลูก
อย่างนี้ก็ได้นะ
น่ารักค่ะ
อ่ะอย่างนี้แหละ
เปิดตอนนี้ทันไหม
เอาแบบ
เปิดตอนนี้
ได้เลยค่ะ
เนี่ยดินมัน
หนูอยากวาง
ได้ได้
เอ่อ
อันนี้ได้ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากละตัวค่ะ เอ่ออยากจะเอานกไว้ข้างในหรือว่าอยากเอามังกรไว้ข้างในเดี๋ยวพี่วางให้
มังกรไว้ข้างในค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ถูกมา นี่เนาะ
รู้สึกจริง แต่ก็ไม่โฟกัส
แล้วก็มีนกใช่ไหมคะ
สิบหก Pro Max ทำอยู่ได้
แตะตรงกลางแตะตรงกลาง
โอเค ขอ ขอเลยนะคะ
โอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
หายใจแรงมากเลยหมอ
โอ้โห
กล้า
มังกรกับนกบินอยู่ด้วยกัน ลงมาเล่นกันเหรอ
โอเคค่ะได้เลยนะคะ
แล้วแบกขึ้นรถไฟ
มันกระเด็นเหรอ
ฉันมองไม่เห็นนะ
เสร็จแล้วค่ะ
มันจะแน่นใช่ไหมโอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ่อ